ตัวได้บางพีสุขสวัสดิ์ไปทางบางแก้วติดขัดสะพานกาญจนารถมากครับท้ายอยู่ด่านบางครุฝั่งกลับกันมุ่งหน้าบางขุนเทียนใช้การได้ดีทางด้านบูรพาวิถีบางนาชลบุรีตอนนี้ออกชลบุรีท้ายประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับรถมากทางหลวงเจ็ดกรุงเทพพัทยาบ้านฉางเวลานี้ก็จะติดขัดตรงเหนือจากอ่างเก็บน้ำบางพระครับก่อนหน้านั้นก็มีงานซ่อมผิวจราจรของเจ้าหน้าที่ครับรถชะลอตัวอยู่ฝั่งกลับกันขาเข้ามุ่งหน้ากรุงเทพตลอดเส้นทางก็ยังเคลื่อนตัวได้วิภาวดี ด้านทางหลวงหมายเก้าวงแหวนตะวันออกบางพลีบางปะอินติดขัดมุ่งหน้าบางปะอินตรงด่านธัญญะสองท้ายประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับส่วนวิภาวดีรังสิตขาเข้าติดขัดท่าอากาศยานดอนเมืองเล็กน้อยครับพ้นมาแล้วผ่านหลักสี่มาได้ยังใช้การได้ดีครับฝั่งกลับกันติดขัดตรงแยกวัดเสมียนท้ายก็มาทางราชวิภาครับบนโฟเวสองฝั่งเคลื่อนตัวได้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Experience the difference with F M ninety-one Traffic Pro.
เตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ มีน้องนักศึกษาหลายคนถูกหลอก โดยมีสายเข้ามาบอกว่าน้องๆมีชื่อไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมาย เช่น คดีฟอกเงิน หรือพนันออนไลน์ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ให้โอนเงินไปตรวจสอบอย่าหลงเชื่อนะคะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์มักวิดีโอคอลปลอมตัวเป็นตำรวจคุยกับน้องๆเป็นวันๆ ห้ามวางสายห้ามบอกใคร อาจให้สร้างเรื่องว่าโดนลักพาตัว แล้วนำภาพไปหลอกให้ผู้ปกครองโอนเงิน เจอแบบนี้ให้รีบวางสายเลยครับ ไม่ต้องคุยต่อ หากตกเป็นผู้เสียหายรีบแจ้งศูนย์ เอ โอ ซี โทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หยุดความเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะคะ
ความเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะครับ ร่วมปกป้องดูแลสังคมให้ปลอดภัยโดย เอ็ม อี เอ การไฟฟ้านครหลวง พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร มูลนิธิเมาไม่ขับ รฟม เรายกระดับชีวิตเมือง การประปานครหลวง ประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดี ร่วมลดอุบัติเหตุจราจรโดยทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม และกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง มอเตอร์เวย์ห่วงใยใส่ใจทุกการเดินทาง
จะออกไปทำงาน ไปช้อปปิ้ง ไปฟิตเนส หรือไปเที่ยว ก็หมดห่วงเรื่องบ้าน ถ้ามี ประกันภัยรักบ้านจากกรุงเทพประกันภัย คุ้มครองครบ ทั้งทรัพย์สินภายในบ้าน ตัวบ้าน และส่วนต่อเติม จากภัยธรรมชาติและไฟไหม้ สมัครทำประกันภัยรักบ้านได้ที่เว็บไซต์ หรือกรุงเทพประกันภัยทุกสาขา กรุงเทพประกันภัย แค่คุณทุกย่างก้าว ควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง
เพราะเมืองไทยน่ารัก เลยอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว ไทยน่ารักจังเลยครับ ชวนคุณแม่ไปมองวิวสวยๆ ชวนคุณแฟนไป